คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ทั้งที่คุณอยู่คนเดียว เคยไหมที่ในความเงียบของกลางคืน คุณได้ยินเสียงฝีเท้า หรือเสียงกระซิบจากที่ว่างเปล่า ยินดีต้อนรับสู่ขย่มขวัญคืนสยองพอดแคสต์ครับ กับผมเจอ้าปากค้างจะมาเล่าให้ฟัง กับรายการที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของพลังงานวิญญาณ ผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เล่าเหตุการณ์สุดหลอนจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งเหตุการณ์ที่ผู้คนบอกเล่า และเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่อาจทำให้คุณขนลุก จนไม่สามารถอธิบายได้ วันนี้เราจะเริ่มจากคำถามแรกของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยที่ชอบถามกันครับ บางสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า หรืออาจมีอะไรบางอย่างรออยู่ในมุมมืดที่คุณยังไม่รู้จัก เมื่อเราตายไปแล้ว เราหายไปจริงๆเหรอ วันนี้ครับช่วงแรกเราจะคุยเรื่องวิญญาณในประวัติศาสตร์มนุษยชาติกันครับ หลักฐานแรกสุดของความเชื่อเรื่องวิญญาณ ไม่ได้มาจากหนังผีหรือศาสนาครับ แต่มาจากซากศพมนุษย์โบราณที่ถูกฝังในท่าทางเฉพาะ พร้อมของใช้อาหารและเครื่องประดับ ในอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์เชื่อว่าเมื่อคนตายไปแล้ว วิญญาณจะแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกัน คือจิตวิญญาณที่เดินทาง และพลังชีวิตที่ยังต้องได้รับอาหาร ดังนั้นจึงต้องมีการทำมัมมี่ครับ ให้วิญญาณกลับมาหาร่างได้ ในกรีกก็มีแนวโน้มคิดของโลกหลังความตายที่เรียกว่าฮาเดส หรือดินแดนของเงาวิญญาณ ชาวกรีกเนี่ยจะวางเหรียญไว้ในปากศพครับ เพื่อจ่ายให้ชารอนเทพข้ามแม่น้ำแห่งความตาย เรามาคุยเรื่องของวิญญาณกับความกลัวกันต่อ มนุษย์เราเนี่ยกลัวผีเพราะมันไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ผีไม่ได้เดินทางตามกฎของโลกฟิสิกส์ครับ ไม่มีเสียง ไม่มีร่าง ไม่มีเหตุผล แต่สามารถเข้ามาอยู่ในความฝัน มาอยู่ในบ้าน ในร่าง หรือในใจเราก็ได้ ความเชื่อเรื่องผีเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องหลอนๆ แต่มันเป็นกลไกทางจิตวิทยาครับ ที่อธิบายสิ่งที่เราเข้าใจไม่ได้ เช่น ความตายกระทันหัน ความสูญเสีย หรือบาปที่ติดค้างในใจของเรา วิญญาณกับพิธีกรรมในโลกเนี่ยมันอยู่คู่กันครับ พิธีกรรมเกี่ยวกับวิญญาณมีอยู่ในทุกทุกวัฒนธรรมเลย ในแอฟริกา เผ่าซูรูมีพิธีเรียกวิญญาณบัมพบุรุษนะครับ เพื่อให้ผู้สืบทอดกลายเป็นหมอผี ในจีนจำได้ไหมเทศกาลศาสตร์จีนคือช่วงที่ประตูผีเปิดออกวิญญาณจะกลับมาเยี่ยมที่บ้านฮะ ในเม็กซิโก Día de los Muertos หรือวันแห่งความตายเป็นงานฉลองให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในไทยก็มีพิธีวิญญาณที่จะเชิญกลับบ้านหลังเผาศพหรือตายโหงหรือบุญพเวทที่อีสานเพื่อส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์ทุกพิธีต่างพูดสิ่งเดียวกันครับว่าเรายังเชื่อว่าวิญญาณมีอยู่และเราต้องดูแลพวกเขาครับเรามาพูดถึงเรื่องวิญญาณกับวิทยาศาสตร์กันบ้างแต่ถ้าเราถามนักวิทยาศาสตร์เรื่องนี้คุณคิดว่าคุณจะได้คำตอบแบบไหน พวกเขาเนี่ยจะอธิบายเรื่องวิญญาณว่าอย่างไรบางคนครับเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียกว่าวิญญาณเนี่ยอาจเป็นพลังงานที่ยังคงอยู่หลังจากสมองตาย ในฟิสิกส์เนี่ยพลังงานไม่ได้หายไปไหนครับแต่แปรรูปได้ นักฟิสิกส์ชื่อลอเรนซ์ คราวส์เคยกล่าวว่าเมื่อคุณตายไปเนี่ยอะตอมของคุณยังอยู่ต่อไปแต่พวกมันไม่มีสำนึกไม่มีอารมณ์ไม่มีความทรงจำอันนี้ของนักวิทยาศาสตร์นะในส่วนของทางจิตวิทยาเนี่ยความรู้สึกเห็นผีเนี่ยอาจมาจากภาวะ hypnagogia hallucination คือภาพหลอนช่วงขณะหลับตื่น หรือ sleep paralysis ก็คืออาการผีอำที่เกิดจากสมองตื่นแต่ร่างกายของเรายังหลับอยู่ อย่างไรก็ตามครับในหลายกรณีเนี่ยมีข้อมูลที่ไม่ควรจะรู้ได้ เช่นอย่างเรื่องเด็กที่จำชาติที่แล้วได้หรือคนที่สามารถจำชาติที่แล้วได้หรือเสียงในเครื่องบันทึกอ่าที่ไม่ควรปรากฏขึ้นมาเคยเห็นไหมเวลาบันทึกภาพแล้วมีเสียงอะไรโผล่เข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่า เรามาฟังประสบการณ์จริงและคำถามที่ยังไร้คำตอบกันครับในปี สองพันหก เนี่ยที่อังกฤษมีการศึกษาเกี่ยวกับผีในสถานที่ที่มีชื่อเสียงว่าผีดุมาก นักอาสาสมัครหลายคนรายงานความรู้สึกหนาวเฉียบพลัน และได้กลิ่นน้ำหอมเก่าๆและรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังทั้งที่ไม่มีอะไรจับต้องได้ แม้จะวัดด้วยคลื่นแม่เหล็ก หรือสนามพลังงานอะไรต่างๆนานาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแบบวิทยาศาสตร์จะยืนยันได้เต็มปากว่าผีมีจริง แต่ความรู้สึกมันเกิดไงเออแต่ในหลายคืนที่เราฝันถึงใครบางคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขากลับมาหาเราเขามาพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญและพอเราตื่นขึ้นมาความรู้สึกนั้นเนี่ยยังอยู่ชัดเจนกว่าความฝันอื่นๆที่เราเคยฝันมาเคยไหมฮะอ่าบางทีวิญญาณอาจไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์ได้ครับแต่อาจเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ และไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มนุษย์ก็ยังไม่เคยเลือกเชื่อว่าความตายไม่ใช่จุดจบ คุณกำลังฟังเจอ้าปากค้างเล่าเรื่องในขย่มขวัญคืนสยองพอดแคสต์และนี่คือเพียงแค่บทแรกของโลกที่ซ่อนอยู่ในความมืด หากคุณได้ยินเสียงบางอย่างในคืนนี้ อย่าลืมทักทายเบาๆนะครับ สวัสดี นายอยู่ไหนอะ ทักทายเราหน่อยสิ สวัสดีครับ
ถ้าไฟมันแพง อยากจะติดก็พยายามหาข้อมูล สุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีก ร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไง นี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะ แม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะ วงจรปิด ห้าสิบ กว่าตัว รอบอาคารค่ะ สิบ ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าบาท นี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขา ติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหม ถ้าคุณอยากประหยัดไฟ คุณก็ติดประหยัดจริงๆ ติดเถอะ Hello Solar
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า